เตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้ช่วยประหยัดค่าแก๊สไปได้เยอะเลยครับ ก็เป็นคลิปการรีวิวจากลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งไปใช้งานแล้วนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าประหยัดแก๊สได้เยอะมากนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการไฟที่แรงนะครับ ก็เปิดน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ หยดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นน้ำมันพืชเก่านะครับผม เตาตัวนี้ก็เป็นขนาดชุดเล็กนะครับ ไฟแรงมากครับผม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการไฟแรงเราก็เปิดน้ำมันนะครับ หยดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เร่งพัดลมให้สุดเลยนะครับ ก็จะได้ไฟที่แรงแบบนี้เลย ไฟแรงแบบนี้นะครับ ก้นหม้อไม่ดำนะครับ สังเกตดูที่ก้นหม้อไม่มีดำเลยนะครับผม ก็ นี่นะครับ น้ำจะเดือดเลยนะครับ สังเกตดูที่หม้อนะครับ มีควันออกมาเต็มเลย หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการไฟเบานะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็นำมา เจียวหัวหอมนะครับผม
บ้านที่ไปตรงที่ล้างจานที่ว่า
นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ไฟเบาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา เปิดน้ำมันแค่ หยดพอนะครับ ไม่ต้องเปิดแรงนะครับ
ไก่เวลาแม่ทอดไก่
แล้วก็ ให้เบาพัดลมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เบามาอยู่ที่ สามขีดนะครับ สามถึงสี่ขีด แบบนี้เลย ก็จะได้ไฟที่เบานะครับ ไม่แรงแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันก็เปิดหยดไปเอื่อยๆแบบนี้พอนะครับ ไม่ต้องเปิดแรงมาก ก็จะได้ไฟที่เบานะครับ สามารถเจียวหัวหอมได้แบบหัวหอมไม่ไหม้นะครับผม ก็เป็นคลิปการรีวิวการใช้งานจากลูกค้านะครับ การใช้งานจริง ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เป็นเตาขนาดชุดเล็กครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับผม สามารถทักเข้ามาสั่งทำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
แล้วอยู่เสียบอยู่ตรงที่ข้างคว่ำจานที่ล้างจานนั้น วิ่ง